สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ชื่อรุ่นรวยพันล้านนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ รศหนึ่งสองเจ็ดนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้มีหน้ามีตาด้วยนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะคะ จะมีคราบรักปิดทองอยู่ตรงมุมพระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระผงนะคะ น่าจะเป็นพระผงของขวัญไหมคะนี่ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นตะกรุดสามดอกนะคะ รายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสองนะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบสามนะคะเป็นเหรียญ เป็นพระคุณแผนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะปีสามเจ็ดนะคะ ชื่อรุ่นชนะมารนะคะ รายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบหกนะคะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ตัดปีกนะคะองค์นี้นะคะเนื้อผิวสวยๆใส่ตลับเดิมแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะ รุ่นเงินก้นถุงนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญเสมาไตรมาสหลวงพ่อรวยนะคะไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองปีสองห้าสองหนึ่งนะคะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เหรียญมหาราชปีสองห้าหนึ่งหกนะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อผิวจะมีความออกสีเหมือนสีรุ้งๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระกุพระเก่าแบบนี้เลยนะคะอันนี้ น่าจะเหมือนทรงพิมพ์คล้ายๆพระเปิมพระรอดอะไรอย่างนี้นะคะพี่ลองดูนะคะหนูก็ไม่มั่นใจนะคะว่าชื่อพระอะไร นี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดด่านน้อยอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ อันนี้เป็นพระบ้านๆเลยนะพี่ชื่อรุ่นเงินมีนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปีสองสี่หกศูนย์นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันนี่นะคะคมชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามมีต่อโคดกอไก่ด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันนะคะจักรพรรดิหกศูนย์นะคะด้านหลังนี่จะเป็นหลวงพ่อหวันนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดองค์นี้นะคะเหมือนหลวงพ่อเพชรไหมพี่เนี่ยองค์นี้นะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็น พุทธซ้อนนะคะพระอาจารย์ทิมหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังเป็นสถูปเป็นเหรียญฉลุนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะองค์นี้ดูเนื้อผิวนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ความเก่านะคะของเนื้อผิวพระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะอันนี้จะเป็น น่าจะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็น หล่อนะคะหล่อรูปเสือแบบนี้นะคะหล่อรูปเสือเป็นรูปเขี้ยวแบบนี้นะคะอันนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดด้านหลังหนังสือนะคะมีเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะอายุครบแปดรอบนะคะเป็นเหรียญอายุครบแปดรอบปีพศสองห้าหกสองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้มีคราบรักปิดทองที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีรอยคราบปิดทองนะคะเป็นหลังเรียบนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้ด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะนี่เนื้อผิวทองแดงสวยๆเลยนะคะองค์นี้รายการที่ สา สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยเหรียญห่วงเชื่อมปีหกห้านะคะ มีรอยจานเหรียญมีความเก่านะคะ แล้วก็หน้ามีความสึกผ่านการใช้งานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยองค์นี้พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เนื้อผิวนี่เป็นเหมือนกุบางขุนพรหมเลยนะ แต่ไม่มีด้านปั๊มด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญหล่อเนื้อผิวหนาๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ นี่วัดต่อโค้ดมานะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ คุณแผนอุ้มนางนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องสีแดงสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังต่อโค้ดศูนย์ห้านะคะ ทรงเตารีดนะคะ องค์นี้หน้าพระเก่าสวยแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ นี่ทำมือแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า มีต่อโค้ดสอเสือใต้ฐานมีรอยฝังกิ่งนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวจะมีรอยคราบรักปิดทองนะคะ เกศทะลุซุ้มสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ นี่ใส่กรอบไว้สวยๆเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ นี่เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด เอาเป็นเหรียญ เอาเป็นเหรียญนี้แล้วกันนะคะ เหรียญพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่ด้านหลังยันคมชัดนูนเห็นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ พระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบ เอาเป็นเหรียญ เหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อผิว อ๋อ นี่มีเขียน หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ องค์นี้รายการที่ห้าสิบ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ปีพศนี่สองสี่หกเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ